ออกกำลังกายเนี่ยเมื่อสักครู่เราก็บอกแล้วว่าออกก็ได้กับตัวคนนั้นไงแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะออกกำลังกายแล้วนอกจากตัวเองได้คนอื่นยังได้จากการวิ่งของเธอด้วยทุกกิโลเมตรที่เธอวิ่งไปนั่นหมายถึงเงินที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทำไมผู้หญิงคนนี้วิ่งแล้วเป็นเงินเป็นทองและวันนี้ค่ะขอต้อนรับคุณกิ๊บ ฎายินธนวิบูลย์ผลค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเป็นนักวิ่ง
ใช่ค่ะ
การวิ่งนี่ไม่หน้าเราจะไม่เล็กลงเหรอกิ๊บฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เราใช้ขาวิ่งนะเราไม่ใช่หน้าวิ่งนี่
ใช่เออแต่จะผอมลงก็จะหน้าเล็กลง
หน้าเล็กลง
อันอันนี้สุดแล้วได้ได้เท่านี้
สุดแล้ว อันนี้เป็นเรื่องโครงสร้างของเราละโอเคนะวิ่งมานานแค่ไหนละ
ค่ะ วิ่งมาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีคุณเป็นนักวิ่งแบบไหนยังไงอะ
ก็วิ่งไปเรื่อยอ่ะคือ
วิ่ง ไม่ใช่วิ่งสี่คูณสร้อยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ไม่วิ่งเร็วไม่วิ่งเร็ว
ไม่วิ่งเร็วขนาดนั้น
ใช่เป็นคนไม่ไม่วิ่งเร็วแต่ว่าเออวิ่งเอาระยะทางแต่ก็แบบว่าไม่เร็ว
วิ่งไปเรื่อยๆ แสดงว่าเป็นแนวอึด
เออประมาณนั้น
อ่าวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้วิ่งง่ายๆนะสี่สิบสองกิโลอ่ะ
ฝึก
คือทุกคนฝึกได้เหรอ
ใช่ทุกคนวิ่งได้
เราเนี่ย ต้องกระซิบอะอายอะอยากวิ่งมากเลยอะ แต่คือแบบวิ่งรอบสวนสวนลุมได้ครั้งหนึ่งก็ดีใจมากแล้วนะสองกิโลอะแต่คิดว่าอยากจะวิ่งขึ้นไปอีก
เหมือนกันตอนแรกๆวิ่งได้รอบหนึ่งของสวนลุมเนี่ยดีใจแบบโอ้ยแบบ
ฉันเก่งแล้วฉันเก่งแล้ว
โอ้ใช่
แล้วมันจะมันจะเพิ่มขึ้นไปได้ไงอะ
เออมันค่อยๆเพิ่มไงคะ
คือถ้าวิ่งไปเรื่อยๆมันจะได้
ใช่ใช่ก็รู้สึกสนุกอะกับการวิ่งเราก็จะมีไปแข่งเรื่อยๆ
ไปแข่งด้วย
ใช่ก็ไปแข่งก็เวลาเราไปวิ่งสิบโลหรือยี่สิบเอ็ดโลหรือว่ามาราธอนเนี่ยเราก็ไปจอยงานแข่งของเขาอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันเกิดกระแสใน Facebook อย่างหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการบริจาคมันคืออะไรอะกิฟ
คือไม่รู้สำหรับตัวเองนะคะก็คือว่าคือเราอะวิ่งมาราธอนมาแบบก่อนก่อนที่เราจะไปเอ raise fund อะไรตรงเนี้ยที่เราไปวิ่งเยอะๆที่
อืม
raise fund ได้เนี่ยคือเราก็วิ่งมาราธอนมาหกครั้ง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเออระยะมาราธอนน่ะมันเป็นอะไรที่เราเหมือนมีความมั่นใจว่าเราทำได้
สี่สิบสองกิโลสบาย
เออคือจบได้เงี้ยเออแต่ว่าไอ้ร้อยร้อยกิโลหรือว่ามากกว่ามากกว่าสี่สิบสองกิโลเนี่ยคืออันเนี้ยเป็นเรื่องท้าทายคือรู้สึกว่าหืมมันน่าทำได้เนอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจบได้ ฮะ คุณอารมณ์คล้ายๆคุณพิชิตภูเขาไอ้สี่สิบสองกิโลนี่ได้แล้ว คุณอยากจะพิชิตภูเขาลูกใหม่ที่มันยากกว่าเดิม
เออ
คุณก็เลยอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นและยากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
คุณเลยจะไปวิ่งร้อยกิโล
คือเคยสมัครแล้วก็พอป่วยก่อนการแข่งขันก็เลยแบบวิ่งไม่จบ
เลยยังไม่สำเร็จ
ใช่ยังไม่สำเร็จก็มันมีอีกอันหนึ่งที่เขาเป็นจัดงานวิ่งของสวนพฤกษ์สิบชั่วโมง
วิ่งอยู่สิบชั่วโมง
ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสี่โมงเย็น
ไม่หยุด
ไม่หยุด ก็คือแล้วแต่นักวิ่งบางคนก็อาจจะหยุดบางคนก็อาจจะพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือในระหว่างไอ้สิบชั่วโมงนั้นน่ะคือวิ่งคือได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
เออ เออ
แล้วเขาก็จะให้เสื้อสามารถให้ถ้วยสำหรับนักวิ่งที่ผ่านหกสิบสามกิโลไป
เออ
นักวิ่งที่ร้อยคนแรกที่ทำระยะสูงสุดแบบนี้ค่ะเออ
ค่ะ อืม แล้วคุณอยู่ในหมวดหมู่ไหนยังไงอะ
<laughs> ก็ตอนวิ่งวิ่งจบเดี๋ยวเอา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 ตอนจบเลยไหม
เออเออ
<laughs> ตอนจบกันเนี่ยวิ่งได้เจ็ดสิบกิโลก็ได้ทั้งถ้วยถ้วยได้ทั้งเสื้อสามารถ
ค่ะ การวิ่งครั้งนี้หรือเปล่าที่มันเป็นกระแสใน Facebook อะ
ใช่ใช่
คุณทำอะไรอะ
ก็ตอนที่สมัครเนี่ยคิดว่าเอ๊ะถ้าฉันวิ่งเพื่อเราคนเดียวคือเราวิ่งเพื่อเหมือนกับว่าวิ่งเพื่อท้าทายตัวเองเอาชนะตัวเองเนี่ย
เอาชนะตัวเอง เออ
ก็ทำไปทำไมวะเนี่ยเงี้ย
เราก็ได้ของเราคนเดียว
เออคือก็คิดในใจว่าเอ๊ะฉันจะทำไปทำไมคือมาถามมานั่งถามตัวเองว่าเอ๊ะฉันจะทำไปทำไมเพื่ออะไร
เออเออ
เงี้ยเออแล้วก็มีผู้ใหญ่คนนึงแหละเขาก็ตั้งคำถามอันนี้เหมือนกันเขาบอกว่า ถ้าเป็นไออ่ะไอไม่ทำหรอกนะไอวิ่งสิบชั่วโมงเนี่ยถ้าไม่ได้เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้เพื่อคนอื่น
อ๋อ
เออ มันก็เลยแบบเหมือนจุดประกายเรา
เออ เพื่อที่จะทำให้คนอื่นบ้าง
อืม
นอกเหนือจากที่เราวิ่งแล้วเราก็ชนะใจตัวเองแล้วคุณทำอะไร
แล้วก็พอดีมีเพื่อนอีกคนนึงที่เรียนนิเทศเรียนรุ่นเดียวกันเนี่ยเออชื่อคุณแบงค์เขาก็เป็นครูอาสาที่จังหวัดแม่ริม
เออ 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 ค่ะ
เขาก็เห็นว่าเด็กนักเรียนที่นั่นน่ะเขาเหมือนกับน้อยมากเลยที่เด็กอาจจะมีอนาคตเพราะว่าเด็กอ่ะเขาไม่มีการศึกษาพอเขาจบมหกปุ๊บเขาไม่ได้เรียนต่อมหาลัย
อืม อืม อืมอืม
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอาชีพอะไรต่อเหมือนอนาคตเขามันจบลงตรงมหกอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เออแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าทำกองทุนขึ้นมาเพื่อที่จะได้ให้นักเรียนที่จบมัธยมนั้นน่ะเขามีเงินไปเรียนต่อนะ
อืม อืม อืมอืมอืม
จบมหาลัยนะ
เป็นทุนการศึกษาให้เขา
ใช่ แล้วตอนแล้วตอนนี้นักเรียนที่เขาดูแลเนี่ยตอนนั้นน่ะนักเรียนที่เขาดูแลมันมีหกคน
ค่ะ
แล้วที่เขา raise fund มาได้เนี่ยมันได้แค่คนเดียว
โอ
คนเดียวที่จะที่จะจบสี่ปีของมหาลัย
้ อีกห้าคนจะไม่ได้เรียนหนังสือ
ใช่ เราก็แบบเห็นไอ้ไอ้โปรเจกต์อันเนี้ยเราก็ inspire เราอยากเฮ้ยขอเราก็ส่งไปข้อความไปหาเขาบอกขอฉันเอาอันเนี้ยของเธอเนี่ยมาบวกกับงานวิ่งของฉันได้ไหม
เออแล้วไงอะแล้ววิ่งยังไงอะจะได้เงินอะ
เออ ก็บอกเพื่อนๆเราก็โพสต์ไปใน Facebook เราก็บอกเพื่อนๆบอกว่า เราจะวิ่งสิบชั่วโมงอันนี้นะเรายังไม่รู้นะว่าเราจะวิ่งได้กี่กิโลนะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วเราก็มีกองทุนอันนี้ที่เราอยากจะร่วมบริจาคด้วยเพื่อเด็กนักเรียนเพื่อให้เขาได้มีการศึกษานะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอยากจะสมทบทุนเท่าไหร่ยังไง
เออ อ่า อ่า
กิโลละกี่บาทก็บอกมา
เหมือนเงินอัดฉีด
เออใช่
คือฉันจะวิ่งใครอยากอัดฉีดฉันเพื่อที่จะนำเงินไปช่วยเหลือเด็กบ้าง
เออ ใช่ใช่ใช่
พอโพสต์ไปแล้วกระแสเป็นยังไงอะ
ก็ก่อนหน้าที่จะเริ่มวิ่งเนี่ยประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนนะคะมันก็ค่อยๆทยอยเข้ามาเนาะเงินมันค่อยๆทยอยเข้ามา
อ่า จากแค่เพื่อนใน Facebook เนี่ยนะ
ใช่ใน Facebook แค่นั้นเลยแล้วแบบเหมือนกับพอมันมาทีละนิดทีละนิดเราดีใจอ่ะเหมือนเราต้องต้องกำลังใจมาอยากซ้อมอยากซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเออ
กำลังใจมา เฮ้ยคุณเหมือนพวกนักกีฬาเนาะจะไปแข่งทีมชาติอ่ะ
เออ
บริษัทนี้ให้นี้แล้วคนนี้โอ้โหเอาใหญ่เลย
เออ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 
ก็ตั้งใจซ้อมใหญ่เลย
ใช่ตั้งใจซ้อม
เพื่อให้ได้กิโลเยอะ
ใช่แต่ก็ตั้งใจว่าคิดว่าคงได้หกสิบสามกิโล เขาว่าเออในในเหมือนกับที่ที่เขาเคยแข่งกันมาค่ะ
เออเออ คุณตั้งไว้ไหมคุณตั้งไว้ไหมว่ากี่กิโลได้กี่บาทยังไง
ก็ค่อยๆค่อยๆรวมเพราะอย่างเพื่อนเราเงี้ยบางทีคนนึงก็บอกอ่ะฉันให้กิโลละสิบบาท
เออ
เออกิโลละสิบบาทถ้าฉันถ้าเกิดกิฟวิ่งได้หกสิบสามกิโลเขาก็บริจาคหกร้อยสามสิบ
อ่ะ เออ
ใช่ไหม
อ่ะ
อ่าก็คือบางคนก็สิบบาทบางคนก็ยี่สิบบางคนก็ห้าสิบบางคนก็ร้อยบางคนก็ห้าร้อย
เออ
แล้วแต่คนไง
แล้วแต่ว่าคุณจะให้กิโลละเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลย
เออ ใช่ แล้วแต่ก็คือก็บอกไว้บอกว่าสิบชั่วโมงเนี่ยเราคิดว่านะเราน่าจะได้สักหกสิบสามเขาก็ไปเออเขาก็ไปคำนวณว่าเออถ้าหกสิบสามกิโลเขาอยากจะบริจาคสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยเออ
ก็ไปคิดเอาเอง อ่ะก็ไปบวกลบคูณหารกัน
ใช่
สรุปแล้วคุณวิ่งไปทั้งหมด
เจ็ดสิบกิโล
เจ็ดสิบกิโล เลยเป้าหมายมาอีกเจ็ดกิโล
ใช่
พวกเหล่าสปอนเซอร์ที่จะอัดฉีดมีปัญหาไหม
<laughs> ไม่มีปัญหาคือ
เลยมาเจ็ดกิโลโอเค
พอรู้พอรู้ว่าพอรู้ว่าเฮ้ยวิ่งได้เจ็ดสิบกิโลบวกให้อีก
เออ บวกอีก
เออ
โอ้ยดีจังเลยอะสรุปรวมวันนั้นวิ่งไปเจ็ดสิบกิโลคุณได้เงินไปบริจาคเป็นจำนวนเงิน
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยบาท
สุดยอด การวิ่งสิบชั่วโมงการเพียรพยายามซ้อมของคุณได้เงินประมาณแสนเจ็ดได้ทุนการศึกษาเด็กกี่คนน่ะ
ก็คือเด็กคนหนึ่งนะคะจะเรียนสี่ปีในมหาลัยเนี่ยใช้เงิน
อ่า
หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
โอ้เพราะฉะนั้นก็ได้ประมาณสักคน
ก็คือของเราเนี่ยได้หนึ่งคนครึ่ง กองทุนเขาก็มีคนอื่นๆอีกจากเพื่อนของแบงค์อะไรอย่างเงี้ยเออที่มาทำใช่สรุปแล้วกองทุนเนี้ยได้ส่งนักเรียนทั้งหมดเลยหกคนได้เรียนต่อครบหมดเลย
อ๋อก็ช่วยกัน ครบหมด อุ้ยขนลุกอ่ะ
อืม
ดีอ่ะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ แล้วคุณได้ทำมันสำเร็จแล้วอ่ะมันรู้สึกไงอะกิฟ
คือมันมันมีหลายอารมณ์มากเลยค่ะมันมีทั้งระหว่างสิบชั่วโมงนั้นน่ะมันแบบโหอารมณ์มันจะแบบเหมือนเวลาเราวิ่งนะมันจะมันจะเหมือนเราได้สัมผัสคือพูดแล้วมันเหมือนเวอร์เนอะแต่มันมันมันเหมือนสัมผัสการเป็นมนุษย์ของเรา
เออ
มีทั้งอารมณ์เศร้า มีทั้งอารมณ์ดีใจ มีทั้งอารมณ์เหนื่อยมีทั้งอารมณ์แบบว่าเหมือนกับไม่รู้ว่ามันมีทุกอย่างเลยอะเวลาเราวิ่งอะเวลาเราอยู่กับตัวเองใช่
เออ ระหว่างตอนวิ่งใช่ไหม
มันจะมีช่วงบางช่วงที่เราแบบมันเหนื่อยมากแล้วมันคือประมาณแปดชั่วโมงแล้วอะมันเหนื่อยสุดๆแล้วอะแล้วก็แบบว่า
เออเออ ชาไหม เออ
<laughs> แบบ breakdown ออกมาร้องไห้ออกมาเลยแบบว่า
วิ่งไปร้องไห้ไป
คือลงมาหยุดที่มันจะมีซุ้มน้ำอืมแล้วก็มาหยุดที่ซุ้มน้ำแล้วก็บอกมันเหนื่อยก็คือบอกกับเพื่อนๆที่อยู่ตรงซุ้มน้ำบอกมันเหนื่อยแล้วก็แบบพอบอกพูดมันเหนื่อยแล้วมันร้องไห้เออ
เออเออ เออเออ เออ เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจคือสองชั่วโมงสุดท้ายที่คุณวิ่งนี่คือใจวิ่งล้วนๆอ่ะ
เออ คือ เออใช่
ใจนำกายไปวิ่งอ่ะ
ใช่คิดว่าอย่างนั้นคิดว่าแบบว่าคือมันคือเหมือนเราอยากให้เราอยากให้น้องๆเขาได้เราอยากให้แบบได้ที่ได้เยอะที่สุดที่แบบเราจะทำได้อย่างเงี้ย
ดีจังอะกิฟพอหลังจากการวิ่งครั้งนั้นสิบชั่วโมงคุณได้ช่วยเหลือเด็กแล้วแล้วคุณทำอะไรวิ่งอย่างอื่นอีกไหมมีอะไรอ่ะ
ก็ <laughs> ล่าสุดนี่ไปเอ่อภูเก็ตมาราธอน
อ่าอ่า
เราตอนแรกเราอยากจะแบบวิ่งเก็บขยะเพราะว่าเราไปเห็นที่เราไปโอซาก้ามาราธอน
ฮะ อ่าอ่า
แล้วเราเห็นนักวิ่งคนนึงเฮ้ยทำไมเขาวิ่งไปเก็บขยะไป
เออเออ
แล้วเขาก็ติดป้ายข้างหลังว่าเขาเป็น sweeper คือแบบเป็นเป็นนักกวาดอะนักเก็บกวาดอะเออเขาวิ่งไปเก็บไปแล้วก็เฮ้ยฉันอยากทำแบบนี้เงี้ยเออ
อ๋อเออ เออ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 นี่คือชุดคุณ
ใช่ค่ะ คือแบบมีไม้คีบคีบขยะเก็บเอ่อแก้วน้ำนักวิ่งเก็บไอ้ถุงเจลนักวิ่งอะไรอย่างงี้แล้วก็ขยะตามทางมีอะไรก็เก็บอ่ะเออ
โอ้โห เพราะฉะนั้นการวิ่งมาราธอนแบบวิ่งไปเก็บขยะไปเราไม่ได้เอาสถิติไม่ได้เอาเวลาไม่ต้องว่าต้องวิ่งให้ดีได้เวลาเท่าไหร่แต่จุดประสงค์ก็คือต้องการเก็บขยะไปด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่
นี่คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ <laughs> คือเริ่มวิ่งตอนสามสิบสามแล้ววิ่งมาห้าปีก็อายุเท่านั้นนะคะเออ
เฮ้ย เออ บวกเอาเอง ดิฉันกำลังจะบอกนะทำไมถึงดิฉันถามอายุคุณรู้ป่ะเพราะว่า ผู้หญิงที่อายุสามสิบขึ้นไป สามสิบกว่าขึ้นไป จะเป็นแบบนี้แหละคือนอกเหนือจะทำเพื่อตัวเองแล้ว เราจะนึกถึงคนอื่น เราจะคิดว่าเราเกิดมาทำไม
อืม
แค่นี้เองเหรอ
อืม
เราน่าจะทำประโยชน์ให้คนอื่นได้อีกนี่
อืม
หวังว่าการวิ่งของกิฟต์ครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณหลายๆคน มันไม่ใช่แค่วิ่ง ไม่ใช่แค่กำลัง ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่วิ่งของเขา มันยังช่วยเหลือคนอื่นอีกเยอะแยะมากมายขอบคุณการมาวันนี้ของคุณจริงๆ
ยินดีค่ะขอบคุณที่เชิญมาขอบคุณนะคะ
คุณกิฟต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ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  คุณจะเป็นกำลังใจให้ดิฉันได้วิ่งเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าปิดท้ายรายการเรามีเรื่องที่ยังต้องคุยกัน เชิญค่ะ